สวัสดีครับ ก็ได้พบกับช่อง RC Suphan-kan Construction กันอีกแล้วนะครับสำหรับวันนี้มีอะไรใหม่มาอีกแล้วครับท่าน มาดูกัน คันนี้คือเจ้า CAT 390 FL นะครับ คันใหญ่มากนะครับสำหรับรถบังคับคันนี้นะครับ คันนี้มีน้ำหนักถึง 60 กิโลกรัมนะครับ คันนี้นะครับเคยชั่งไว้คือ 60 ถึง 70 กิโลกรัมเลยนะครับคันนี้นะครับ มีน้ำหนักที่เยอะมากนะครับกำลังขุดมหาศาลครับด้วยกระบอกที่ใหญ่ถึง 25 มิลถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ คันนี้นะครับ มีกำลังขับเป็นมอเตอร์ปั๊มไฮดรอลิกลูกใหญ่เท่ากำปั้นมือเลยนะครับผมบอกเลยคันนี้ใหญ่มาก นะครับ ดูจากในคลิป การขุดดิน เป็นอะไรที่ ขุดได้ดินแข็งที่ได้ดีมากๆครับสำหรับคันนี้นะครับบอกเลย เล่นสนุกมากผมไม่ได้เล่นมา ดีมากๆครับคันนี้นะครับ ผลิตโดยช่างถาอีกแล้วนะครับ นี่เจ้า CAT 390 FL คันนี้ โอ้ยด้วยพลัง กำลังรถไฮดรอลิกที่มหาศาลเลยนะครับคันนี้ครับโอ้โหไม่รู้จะเวอร์ไปไหนนะครับเนี่ย <laughs> นะครับคันนี้ก็คือเป็นรถบังคับไฮดรอลิกเหมือนกันนะครับซึ่งมีน้ำหนักก็คือ 60-70 กิโลกรัมเลยทีเดียวสำหรับคันนี้นะครับ ก็ขุดดินแข็งได้ดีมากนะครับ ขอกลับเป็นเสียงเดิมดีกว่านะครับเสียงเมื่อกี้นี้โอ้โหเอฟเฟกต์เยอะไปหน่อยนะครับ ได้ เล่นสนุกมากครับคันนี้ครับผมได้จับมาคือเล่นสนุกมากๆนะครับ เจ้าตัว ขับเคลื่อนเอวก็คือเป็นมอเตอร์เกียร์นะครับเจ้าตัวขับเคลื่อน track ก็คือเป็นมอเตอร์เกียร์นะครับโดยเป็นของคัส นะครับมอเตอร์เกียร์ตัวนี้นะครับ ซึ่งมีกำลังที่เดินเหลือๆมาโอ้นั่นใครเดินน้องเกงขาสั้นนะครับโอ้ยใครน่ะมาได้ยังไง อ่ะ ว่ากันต่อแซวกันไปนะครับ ก็เจ้า CAT คันนี้นะครับ390 FL โอ้โห คันนี้เป็นคันที่ใหญ่มากครับบอกเลยครับเจ้าของรถคือพี่รังสรรค์นะครับคนที่อยู่ภาพหน้าปกเลยนะครับนั่นคือเจ้าของรถนะครับ โอ้โห เขาบอกเขาชอบของใหญ่ๆนะครับต้อง ยอมรับเลยว่าคันนี้ใหญ่จริงครับ ตั้งแต่เจอแมคโครมาคันนี้ก็ ใหญ่มากครับใหญ่มากครับบอกเลยครับใหญ่มากทั้งใหญ่ทั้งน้ำหนักเยอะนะครับทั้งขุดก็โอเคเลยครับดีมากครับ ชอบครับผมเองก็ชอบนะครับแต่ท้อตอนนี้นะครับตอนยกนะครับสุดยอด ยกไม่ไหวครับหนักมากๆบอกเลยนะครับสำหรับคันนี้ นี่ครับโอ้โหเป็นไงครับขุดดินเป็นไงครับบุ้งกีมีขนาดกว้างถึง16เซนติเมตรเลยนะครับลึก อุ้ย16ต่อถ้าผมจำไม่ผิดผมจำไม่ได้เหมือนกันครับ แต่รู้ว่า16หรือ17หรือ18อะไรทีนี้โอ้ไปเรื่อยแล้วเพิ่มไปเรื่อยแล้ว เท่าไหร่ไม่แน่แล้วบรรยายไม่ถูกเลยครับ นะครับเห็นไหมครับกำลังในการขุดดินบุ้งกีใหญ่ๆนี่บุ้งกีนี่เท่ากับวันนั้นที่ลองวัดดูเท่ากับ เกือบเท่าเลยนะครับเกือบเท่าหัวลูกชายผมเลยนะครับ ใหญ่มาก สุดยอดคือใหญ่มากๆครับคือเห็นอย่างนี้เราจะไม่เห็นนะครับต้องดูของจริงนะครับ ต้องดูของจริงจึงจะรู้นะครับว่ามันใหญ่จริงๆครับสำหรับแมคโครรถบังคับคันนี้นะครับ จะให้เทียบอะไรดีเนี่ย เดี๋ยวให้เทียบกับคนหน้าปกแล้วกันนะครับดูคนหน้าปกแล้วกันนะครับ เป็นคันที่ใหญ่มากครับคันนี้ ขุดมันเล่นมันเล่นดีมากครับบอกเลยนะครับ ตัวปั๊มก็ใหญ่ แบตเตอรี่ก็ใช้ 10,000 มิลลิแอมป์นะครับโอ้โหไม่รู้จะใหญ่ไปถึงไหนมีแต่ใหญ่ๆอย่างเดียวแล้วครับมีแต่ของใหญ่ๆครับคันนี้ <laughs> นะครับ ท่อน้ำมันน่าจะ6มิลนะครับเพราะผมจำไม่ผิดนะครับ เพราะไม่งั้นน้ำมันเดินไม่ทันนะครับ หรือ4มิลเนี่ย จำบ่ได้แล้วอะ <laughs> ถ้าพูดผิดก็ขออภัยด้วยนะครับ สนุกสนุกกันไปครับเนี่ยครับ390 FL เจ้าแคทตัวนี้โอ้โหเดี๋ยวบอกว่า 3 ตักเต็มรถ10ล้อแล้วนะครับ สุดยอดสำหรับ10ล้อสเกล 1/14 นะครับ3ตักเต็มรถเลยโอ้ผมโดนมาแล้วครับเอารถ 8x8 ไปเล่นโอ้โหแต่ละตัก หนาวไปเลยนะครับจะโหดกับรถไปถึงไหน นะครับ ครับบรรยายมาเยอะแล้วครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ ผมขอลาไว้เพียงเท่านี้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับดูไปจนจบนะครับใครชอบก็กดไลค์ใครใช่ก็กดแชร์ ชอบใจก็กดถูกใจไม่ชอบใจก็อย่ากดนะครับ <laughs> ขอบคุณมากๆครับที่ติดตามชมกันโอ้โหลิ้นพันอยู่เรื่อยเลยนะครับโอ้ขอบคุณมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าว่าจะเป็นอะไร สำหรับคลิปนี้ ราตรีสวัสดิ์ พักผ่อนได้ครับขอบคุณครับ